สวัสดีครับ ผมก้องจาก EzyFutures นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์มุมมอง Matic ในสไตล์ของผมนะครับ เผื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เราไปดูกันเลย Matic นะครับ Matic ตอนนี้ผมขอแยกเป็น 2 ทิศทางก่อนนะครับ ก็คือ 1 คือทิศทางขาขึ้น 2 คือทิศทางขาลง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทิศทางขาขึ้นก่อนนะครับ ก็คือทิศทางขาขึ้นนะครับ แบ่งได้เป็น 3 กรณี ก็คือกรณีที่ 1 จะเป็นแบบนี้ครับ 1 2 3 แล้วก็ลง 4 ขึ้น 5 แล้วก็ไอ้ขา 4 ตรงเนี้ย ขา 4 ตรงเนี้ย ที่ผมบอกว่าแบ่งได้เป็น 3 กรณีนะครับ ก็คือแบ่งได้ 3 กรณีดังนี้ครับ ขา 4 ตรงเนี้ย จะเป็น A B C แบบนี้ นี่ ก็คือจบ A B C ตรงนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นขาที่ 5 เห็นไหมครับ กรณีที่ 2 ก็คือตรงนี้ A B C ตรงนี้ ขา 4 ตรงนี้จบไปแล้ว ก็คือเป็นขา 4 ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นขาที่ 5 แล้วก็กรณีที่ 3 คือตรงนี้ยังไม่จบ ยังเป็นแบบนี้ เป็นสามเหลี่ยม อย่างนี้ ปึ๊บ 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 แล้วก็ขึ้นไปขาที่ 5 ปึ๊บ อย่างนี้ ประมาณนี้ จะเป็นออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็จบขาที่ 4 ขึ้นไปขาที่ 5 อันนี้จะเป็น 3 กรณีที่แบบมุมมองทิศทางขาขึ้นนะครับ โอเค แล้วมุมมองทิศทางขาลงล่ะ มุมมองทิศทางขาลงอ่ะ เราจะแบ่งได้เป็น 2 กรณี ก็คือกรณีแรกอย่างนี้ A B C ตรงนี้จบไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมันจะพร้อมที่จะลงต่อเป็นอย่างนี้ 1 3 4 5 ลงต่ออย่างนี้เลย จบไปแล้ว แล้วก็กรณีที่ 2 คือ ตรงนี้ขา C ตรงนี้ยังไม่จบอีกหน่อย แล้วก็มันจะขึ้นไปอีกหน่อย แล้วก็มันค่อยลง อย่างนี้ เพราะตรงนี้เป็น 1 2 3 4 5 ขึ้นไปอีกหน่อย ทำ divergence ตรงนี้ ทำ divergence ตรงนี้ แล้วก็ค่อยลงต่อเป็น 5 ขึ้น ถัดไป อันนี้เป็นมุมมองของขาลง ที่แบบว่าอธิบายให้มันสั้นที่สุด ให้เห็นภาพรวมก่อน แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยมาเจาะจงกันทีละอัน โอเค ตอนนี้ทั้งหมดก็เรามี 5 กรณี ทิศทางขาขึ้น 2 กรณี ทิศทางขาลง 3 กรณี โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เรามาเจาะดูกันทีละตัวกันแล้วกันว่ามันมีโอกาสไปทางไหนได้มากที่สุด ตอนเนี้ยณสถานะขึ้นปัจจุบันนะ ที่ผมเห็นน่ะตอนแรกผม bias ไว้ว่าตรงเนี้ยเป็น 1 2 3 4 5 อย่างนี้แล้วค่อยลงต่อ แบบ ลงต่อเป็น A B C แบบนี้ อันนี้ที่ผม bias ไว้ เพราะว่าคลื่นนะสถานะปัจจุบันตรงเนี้ย เห็นไหม มันเกิด สัญญาณ convergence ตรงนี้เห็นไหมนี่ ปึ๊บนี่ปึ๊บ มันบอกถึงอะไรมันบอกถึงว่าคลื่นตรงเนี้ยเป็นคลื่นที่1คลื่นตรงเนี้ยเป็นคลื่นที่3แล้วก็ สัญญาณ ตรงนี้ของ CCI เห็นไหมครับนี่ตรงเนี้ยมันบ่งบอกถึงอะไรมันบอกถึงว่าตรงเนี้ยเป็นคลื่นที่2นะ เป็นของ impulse เป็นคลื่นที่2ถ้าตรงนี้เป็นการพักตัวที่ยังไม่จบใช่ไหมเรา bias ได้เลยว่าไอ้ตรงเนี้ยที่มันลงตรงเนี้ย มันน่าจะเคยเป็นคลื่น ซิกแซกมาก่อน แสดงว่า คลื่นต่อไปที่มันจะเกิดขึ้นได้มันน่าจะเป็น แฟต นี้ปึ๊บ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 อย่างนี้ไม่ก็เป็น triangle ที่แบบเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ หรือไม่ก็เป็น non standard ที่มันจะ sideway แบบนี้ ในกรอบ แล้วก็ขึ้นไป เรามาวัดสัดส่วนกันดูว่ามันสามารถจบได้หรือยังไงตรงเนี้ย อันนี้คือการดูว่า คลื่นภายในของมันเนี่ยจบได้แล้วหรือยังถ้ามันเกิน 33.33% ตรงนี้มาแล้วแสดงว่ามันสามารถเป็นคลื่นถัดไปได้แล้วนะสามารถเกิดขึ้น5ได้แล้วแต่ตอนเนี้ยมันก็มาชนแล้วนะแต่ผมก็ยังมองไม่ออกว่ามันจบได้หรือยังเพราะว่า ตรงนี้ เห็นไหมเราเห็นว่ามันเป็น3คลื่น แต่ที่เรามองอ่ะ3คลื่นตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นของคลื่น A อย่างเดียวก็ได้แบบเนี้ยเป็นของคลื่น A อย่างเดียวแล้วก็คือเดี๋ยวตรงเนี้ยกำลังขึ้น B เพื่อที่จะลง C ต่อ แต่อีกมุมมองก็คือตรงเนี้ยเป็น A B C ที่จบไปแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะขึ้นเป็นขาที่5ต่อ ขึ้นไปอีกขาเป็นอย่างนี้ปึ๊บทำ divergence ตรงนี้ นี่เห็นไหมทำ divergence ตรงนี้ทำขึ้นไปอีกขาหนึ่ง ตรงนี้ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ แต่ผมก็ยังมองอยู่ว่าไอเนี้ยมันน่าจะเป็นแค่การพักตัวแบบแค่แฟลตเท่านั้นเพราะว่าตรงนี้มันเป็น3คลื่น ตรงนี้น่าจะเป็น3คลื่นแต่มันจะลงมาเป็น5คลื่นอย่างนี้ แถวแถวราคา ถ้าตรงนี้จบแล้วนะ แถวแถวราคา โซนนี้เลย นี่ เท่าไหร่เนี่ย 0.76 กับ 0.73 แต่เราเผื่อไว้หน่อยก็ได้เพราะว่ามันถ้าเป็นแฟลตอ่ะมันสามารถลงมาได้ถึง 168% ใช่ไหมแล้วก็แต่เผื่อไว้หน่อยแถวนี้ แถวนี้แถว 0.7 ถ้าตรงเนี้ยมันยังไม่จบนะ มันก็สามารถลงมาได้ถึงแบบเนี้ย แบบเนี้ย นี่ปึ๊บปึ๊บนี่อย่างนี้ แล้วก็ขึ้นไปต่อผม bias วิธีนี้มากกว่านะเพราะแบบมัน น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า <laughs> แต่ เราก็มีโอกาสมองผิดได้เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าไอ้ขา C ตรงเนี้ยวิ่งลงต่ำมาเกินเนี่ยชนหัวขึ้นหนึ่งแล้วก็ลงมาเกินอย่างเนี้ยแสดงว่า เรามองผิดแล้ว เรามองผิดแล้วเรามองไม่ได้แล้ว ตรงนี้เราก็ตัดกรณีนี้ เราก็ตัดกรณีขาขึ้นทิ้งไปได้เลย เราก็ต้องมามองในมุมมองขาลงต่อ อย่างนี้ มุมมองขาลงคือยังไงมุมมองขาลงคืออย่างนี้ ถ้าทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดทั้งก้อนเนี่ยเป็นการลงแบบซิกแซกเฉยๆล่ะ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ แล้วขึ้นภายในตรงเนี้ย มันเป็น5คลื่นนี่ปึ๊บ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  ปึ๊บแล้วตรงนี้กำลังขึ้นไปคลื่นที่5อย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมครับ มีโอกาสเป็นไปได้มากด้วยแล้วเนี่ยดูดิตรงนี้ก็เป็นคลื่น1ตรงนี้ก็เป็นคลื่น3ได้เห็นไหมเนี่ยเป็นสัญญาณ convergence เนี่ย นี่เห็นไหม เห็นไหม มันมีโอกาสเป็นไปได้มาก อันนี้ก็เป็นอีกสมมติฐานหนึ่งซึ่งถ้า ตรงเนี้ยเป็นการพักตัวนะตรงนี้ก็น่าจะจบแล้วนะ นี่ตรงนี้เป็นการพักตัวน่าจะจบแล้วนะเพราะว่าเห็นไหม ไอ การพักตัวของขา2เนี่ยมันพอๆกับการพักตัวของขา4เห็นไหม ตรงนี้น่าจะเป็นซิกแซกเนี่ย เห็นไหม นี่ไอ้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแฟต เพราะว่ากฎของ impulse คือมันต้องสลับกันคลื่นมันต้องสลับกันใช่ไหมครับ คลื่นการพักตัวมันต้องสลับกัน ก็ ลองมาแอดดูครับถ้าสมมุติว่า ตรงนี้ขึ้นมาแล้วมันเป็น แล้วเราเห็น ขึ้นมาแล้วเราเห็นสัญญาณ divergence ตรงนี้ นะใน MACD นี่ ตรงนี้ปุ๊บขึ้นมาแล้วปุ๊บตรงนี้เห็นสัญญาณ divergence เรา แบตได้เลยว่าเดี๋ยวมันต้องลงใหญ่แน่นอน ถ้าสมมุติลงต่ำๆเลย อันนี้ถ้ามันเป็นซิกแซกนะ ลงต่ำๆเลยนะ ลองดูตรงนี้ก่อน อ่ะ 61.8% เนี่ย เล็งไว้ก่อนอาจจะเป็นเป้าแรกของเราก็ได้แถวแถว 0.55 อ่ะ ถ้าเราเห็นสัญญาณ convergence ถ้าเราเห็นสัญญาณ bearish divergence อย่างนี้อ่ะเราก็เปิด short มาได้เลย สมมุติว่าอ่ะมันขึ้นมาแถวๆนี้ เราไม่ต้องได้ราคาดีที่สุดกันหรอกครับ เราแบบรอสัญญาณที่มันแบบ confirm ชัวร์ๆก็ได้ ครับ ก็ประมาณนี้ ในมุมมองของทิศทาง ขาลงนะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้ว อันแรกที่เรามองว่าในทิศทางขาขึ้นล่ะ ที่มันเป็นสัญญาณ divergence เหมือนกันอะ สัญญาณbearish เหมือนกันอะนี่อย่างนี้ใช่ไหม นี่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันที่มันแบบจะลงมา แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้เลย เราต้องมาวัดกันว่าไอ้คลื่นสีตรงเนี้ย ที่มันพักตัวเนี่ย มันเป็นคลื่นสีของอะไรกันแน่ มันเป็นคลื่นสีของ ขา C ของ เป็นคลื่นสีของขา C ของซิกแซกหรือว่าเป็นคลื่นสี ของ Impulse ใหญ่แบบนี้ ต้องมาดูกัน ว่า ต้องดูขนาดมันนะว่ามันใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าขนาดนี้แล้วมันขึ้นไปทำ5นี้นะ มันก็มองได้ว่าเป็นของซิกแซก แต่ถ้าแบบมันใหญ่ขึ้นมาอีกแบบนี้ปึ๊บแบบนี้ที่มันพอๆกับตัวเนี้ย มันก็มองได้ว่ามันเป็นของImpulse โอเค แต่ถ้า Impulse เนี่ยนะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ พักนี้ปุ๊บลงมาใช่ไหมตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปทำเป็น bearish divergence ตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นมา ตรงเนี้ย เรามองได้เลยว่า wave ทั้งหมดเนี่ยพยายามปรับตัวขึ้นต่อแล้ว คือแบบมันพยายามปรับตัวขึ้นต่อแล้ว มันจบเทรนขาลงแล้ว มันพยายามปรับตัวขึ้นต่อแล้ว แนวรับของเรานะ ถ้าสมมติว่าตรงนี้มันจบ แล้วนะ อย่างนี้นะ ขึ้นมาแล้วขึ้นไปอย่างนี้เป็นขึ้น5แล้วก็เกิดสัญญาณ bearish ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมันจะรอลงมาเป็น3ขึ้นอย่างนี้ แนวรับของเราอะรับไปเลย 61.8% ตอนนี้นะ ผมตีไว้ก่อนนะ ผมมโนไว้ก่อนนะ แต่ตรงนี้เก่า แถวนี้เก่า เรารับได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่า มันวิ่งลงมาเกินล่ะ ถ้าสมมติว่ามันวิ่งลงมาเกินล่ะ เราก็ควรมี stop loss ก็คือห้ามวิ่งลงมาเกินฐานคลื่นหนึ่งตรงนี้ เพราะว่ากฎของ impulse คือ คลื่นถัดไปที่มันจะเป็นไปได้อะ คลื่น2ต้องไม่ต่ำกว่าฐานคลื่น1คืออย่างนี้ปุ๊บตรงนี้จบ impulse เป็นคลื่น2นี้ ขึ้นไป3ใหญ่4 5อย่างนี้ เรารอแค่นี้เลย ถ้ามันเป็นกรณีที่ขาขึ้นเทรนขาขึ้นนะ เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าไอ้ตรงเนี้ย เป็นการพักตัวของอะไรกันแน่ เราดูกัน ลุ้นกันแค่ตรงนี้ แต่ถ้าคุณจะเล่นอยากเล่นใช่ไหมคุณอยากเล่นตอนนี้เลย ตอนนี้เลย ตรงนี้เป็น3ตรงนี้เรามองเป็น3ใช่ไหม ตรงนี้เรามองเป็น3ใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยต้องขึ้นเป็น3ถ้าสมมติว่าตรงนี้ขึ้นจบแล้ว เราก็วัดเป้าได้เลยว่า ตรงเนี้ยที่มันจะลงมาถึง เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันเป็นกรณีไหน เป็นแฟลตกรณีเป็น VB เป้ามันก็ นี่ แถวนี้ 0.76 ถ้าคุณเปิด short มาคุณก็ต้องตั้ง stop ตรงนี้ ก็นี่เป้าก็อยู่ตรงนี้ แต่ถ้า คุณมุมมองแบบขาขึ้นแบบว่าตรงนี้ยังไม่จบอาจจะเป็นแบบขึ้น5 ขึ้น5ปีขาหนึ่งเป็นมุมมองของซิกแซกใช่ไหม คุณก็ต้อง รอคุณก็ต้องรอคุณไม่สามารถเข้าตรงนี้ได้เพราะว่า stop loss มันไกลเกินไปนี่ มันไม่คุ้มเสี่ยงสมมติว่านี่ค่าขึ้นมาได้แค่นี้แล้วเดี๋ยว มันไม่คุ้มกับการ ที่คุณจะ run ออเดอร์ เห็นไหม นี่มันครึ่งต่อครึ่งเลยอย่าไปเสี่ยงอะไรอย่างนี้คุณแค่รอจังหวะแบบ ให้มันเห็นสัญญาณชัดๆดีกว่า นี่ คุณก็รอให้มันสมมติว่าถ้าคุณ bias ว่ามันเดี๋ยวมันจะขึ้นไปอีกขาหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมันจะลงมาคุณก็รอแค่นั้นแค่รอให้เห็นสัญญาณ bearish ตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บคุณค่อยเข้าก็ได้คุณก็วาง stop loss ปลายไส้เอา อย่างนี้ สมมติว่าคุณเห็นว่าตรงนี้น่าจะขึ้นมาเป็นปลายไส้แล้วตรงนี้มันราคามันดีดตัวลงมาหน่อยคุณก็ไม่ต้องเข้าราคาดีที่สุดก็ได้คุณเข้าแถวนี้คุณก็ run ออเดอร์ได้ยาวเลย run ได้ไกลเลย ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Matic ก็ ผมพยายามอธิบายให้มันเห็นภาพและเข้าใจง่ายสุดเลยนะ <laughs> ตอนนี้มันมีแต่ Elliott Wave เพียวๆเลยกับ MACD แล้วก็ CCI สำหรับแบบคนที่ไม่ค่อยเข้าใจผมก็พยายาม พูดให้มันง่ายสุดนะ <laughs> โอเค ก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมโอเคครับผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะ ก็อยากได้ เหรียญไหนก็ขอมาได้เลย โอเคครับก็ขอคอมเมนต์ในการเทรดนะครับขอบคุณมากครับ